นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปทิมอ่าไอ้หนุ่มเภสัชนะองค์หนึ่งนะเฮ้ยจันหนุ่มมีพระองค์หนึ่งว่ะ
ว่าเบียร์ ได้อะไรมา
ลองดูแล้วกัน
อืมเอาหกสามนี่
ดูเองนะ ไม่ได้ประกันนะครับ
มันลงยาเปล่าวะเพื่อน
ไม่รู้ดูเอาเองครับ
เอาเท่าไหร่อ่ะ
เอาสองหมื่นอะ
มันจะดี
ส่องนานจังอะเพื่อน
มันจะดีเหรอวะเบียร์
โหยังไม่ได้ดูพาและส่วนแล้ว
ลดได้อีกปะล่ะ
ตัวเลขเลย เราเซียนนี่
หมื่นได้ปะล่ะ
โอ้โห ครึ่งเลยเหรอเพื่อน สิบห้าแล้วกัน
เฮีย ถ้ากูซื้อไม่ต้องประกันกู ซื้อกูก็จบที่ตัวกูเองกูรับผิดชอบตัวเองหมื่นนะเพื่อน มันไม่ได้เยอะหรอกจมูกจเมิมก็โดน
สิบห้าสิบห้าสิบห้าไหม
สิบสองแล้วกัน
อ๋อขายขายขาย
อ่าโอเคบัญชีเดิมนะ
โอนมาเลยเนี่ย โอนให้เห็นเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
อ่าเนี่ยหมื่นสองโอนมาแล้ว
โอเคไปแล้วหนุ่ม
เจอเจอกันเบียร์
เอ๊ะพี่หนุ่มทำไมซื้อดีจังวะ ปกติซื้อแม่งไม่ข้ามหมื่น นี่หรือแม่งแพ้วะเอ๊ะไอ้เหี้ยยังไงวะกูงง
ลุงขอดูพาร์ทหน่อยดิที่ซื้อเบียร์มา
อืมเอาเดี๋ยว
เดินหน้าอะไรอ่ะพี่
รุ่น รุ่นสามเงินลงยา
มันก็น่ารักนี่วะ
เอายี่สิบห้าแล้วกัน
เฮ้ยเดินหน้าบางๆไม่ได้เหรอพี่ซื้อสิบสองเองอ่ะ
หลอกมัน หลอกไอ้เบียร์มาไอ้เหี้ยไหวไรอ่ะ
เดินหน้าสองพันไม่ได้เหรอเผื่อได้ไปต่อหน่อยอ่ะ
อืม เอา เอายี่สิบสองแล้วกันต้นขายขายได้ยี่สิบกว่า
แล้วไหวไหมเนี่ยยี่สิบกว่าเลยเหรอ
เออขายได้เพื่อพี่ดิเบียร์แม่งไม่เป็นนี่อ่ะ
นี่ขายถึงยี่สิบเหรอพี่
ถึงดิคนมาตายพามันข้ามอยู่แล้ว
เหรอ
อืม
เอางี้แล้วกันพี่คำหนึ่งนะยี่สิบแล้วกันนะ
ว่า ว่า อ่าได้เล่น ตังค์มา
เออ โอเคโอนให้
กูได้แล้วไวๆแปดพัน
เออเดี๋ยวขายพวกต่อซื้อไหวป่ะ
อย่าไปบอกเบียมนะเว้ยเฮีย
เออ บอกล็อกคนรู้รู้กันอยู่ โอเค เดี๋ยวโอนให้นะ
อืม
บัญชีนี้นะ
รู้เรื่องที่เดิมมาต้น
ได้ได้ไอ้นิวของเจ็ดน้องรัก พี่ได้พามงนึงว่ะเหรียญรุ่นสาม
มามามาสวยเลย
อ่า ดูก่อนดูก่อน เฮ้ย เราเด็กลิเวอร์พูลด้วยกันซื้อดีๆหน่อยนะน้อง
ได้
เออ
อุ้ยมือสั่นเลยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดห้าได้ไหม
เอาราคาเด็กริเวอร์เลยนะ
เออ
สองหมื่นได้ไหม
สุดเลยดิเวอร์ทำไมมันซื้อถูกอย่างวะ
แล้วได้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้มันขาดทุนนิวยี่ยี่ยี่สี่ได้ไหม
ยี่สิบสองห้าแล้วกัน ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จะเก็บตังค์ไว้ดูบอล
โอ้ เฮ้ยครับ ขอหน่อยนะ
ยี่สิบสองห้า
ขอหน่อยนะ
ยี่สิบสองห้าเนี่ย
โอ้ยบางวะ
เออ นะ ได้ไหม
เออเออกำขี้เดียวกำสดว่ะ
เอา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 นี่ราคาเด็กริเวอร์เลยนะ เดี๋ยวโอนให้
บางมากเลยนะนิว
โอเค เดี๋ยวโอนให้
พี่หนุ่มแม่งก็บวกเยอะชิบหาย บวกกูตั้งหมื่นหนึ่งกูกะไม่ให้กูมีทางเดินเลย ตายตายตายค่ายมันร้อยกูก็หมดแล้ววันนี้ ตายนี้แย่แย่